สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับบสเก้าหนึ่งเก้า อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ผืน ตามโครงการกองบัญชาการกองทัพไทย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว ให้กับประชาชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านโนนสว่าง ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ราษฎรที่อาศัยในถิ่นทุรกันดาร ผู้สูงอายุและผู้มีฐานะยากจน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนายชนินทร์พันเหม นายอำเภอปัว เป็นประธาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปัว จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ ที่เข้ารับการอบรมตามโครงการเยาวชนไทย ร่วมใจพัฒนาชาติรุ่นที่สาม จำนวน สามร้อย คน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยดำเนินการทาสีสนามเด็กเล่น ทำความสะอาดวัด และทำแปลงสาธิตโคกหนองนาโมเดล ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ และวัดทิพยาราม ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมือง อำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ